ผมอยากได้ปาร์ตี้ฮิปฮอปมากเลยครับ ถ้าว่างก็มานะน้อง
จริงเรารอคอยไหมเพราะว่ามันเหมือน3 ปีเนอะที่แฟนอินเตอร์มาไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ครับผมก็รอตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบที่แล้ว
อืม
ที่ธันเดอร์โดมเหมือนกันครับผมตอนนั้นก็ได้เจอพี่ๆแฟนคลับเป็นครั้งสุดท้ายในงานคอนเสิร์ตครับก็อยากจะมีโอกาสได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนในงานคอนเสิร์ตอีกนะครับ
อืม เออ
อันนี้จะ
มีพอประกาศออกไปมีแฟนๆเริ่มเข้ามากันยังคะว่าแบบเออจะมาจองตั๋วหรืออะไรไง
โอ้ มีเยอะมากเลยครับผมตั้งแต่วันแรกที่เราannounce ไปครับผมก็คือพี่ๆแฟนคลับให้การตอบรับดีมากคือทุกคนก็คือแบบรีบแย่งกันกดบัตรก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ support กันดีมากๆเลยครับ
เตรียมไว้กี่รอบคะเผื่อแบบว่ารอบแรกเปิดมาพรึบเต็ม
<laughs> เอาจริงๆก็มองไว้รอบเดียวก่อนละกันครับผมก็นั่นแหละครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวบอกกันอีกที
แต่คิวอีก
สองรอบ
วันหนึ่งคือล็อกวันไปแล้วนะคะล็อกวันมา
สองรอบไหวไหม
เหรอครับ
ล็อกเลยล็อกเลย
<laughs> ไม่รู้ ยังไม่รู้
เผื่อจองเผื่อ
ดีกว่าครับผม
เราต้องล็อกเอาไว้
เดี๋ยวรอประกาศอีกทีว่าจะกี่รอบนะครับ
ถ้าสองรอบไหวไหม
เออ
ก็คิดว่าน่าจะไหวครับผม
ปิดร่างกายไว้รอ
แต่เพื่อทุกคนครับ
อย่างพอมันเป็นคอนเสิร์ตเราต้องแบบซ้อมอะไรยังไงบ้างคะ
เออ
โอ้ใช่ครับพอเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะต้องมี การเตรียมตัวที่หนักกว่าอยู่แล้ว ครับผมเราก็จะต้องมีทั้งร้องแล้วก็อาจจะมีเต้นมั้ง
เออ
ก็ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการอยู่ครับผมก็เดี๋ยวรอเราเคลียร์งานในเดือนนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วทุกอย่างก็อาจจะไปเต็มที่กับทางคอนเสิร์ต
จัดคือจัดช้า
ชวนใครขึ้นเวทีเป็น guest แขกรับเชิญพิเศษ
เอาจริงๆถ้าถามผมเหรอครับผมอยากได้ปาร์ตี้ฮิปฮอปมากเลยครับ <laughs> เพราะว่า
เราเป็นสายเย็บ
ใช่เพราะว่าเราเป็นสายฮิปฮอปอยู่แล้วด้วยถ้าเกิดแบบได้แบบปาร์ตี้ฮิปฮอปหรือฮิปฮอปหลายๆคนมายืนโยโยโยกันอยู่ก็น่าจะสนุกดีครับ
เล็งเตรียม
อะไรครับ
เออบอกขอจกยังคะว่าอยากได้เออ
แอบกระซิบ ไปแล้วครับผมแต่เดี๋ยวรอติดตามครับ
เออ
มีเล็ง ไว้ไหมคะแบบอยากได้ใครมาเป็น guest
ก็ถ้าถามผมก็ต้องตอบคนที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับผม
นั่นก็คือ
KCY ครับจริงๆก็อยากจะเชิญมาเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะ
เออ
มีเวลาหรือเปล่า
เรียกเชิญไปก่อนบอกคร่าวๆ
ถ้าว่างก็มานะน้อง
อ่ะคือประเทศไทยอาจจะช้าแต่จัดเต็มใช่ไหม
คิดว่าสิ่งที่มัน
ใช่ครับผมจัดเต็มแน่นอนครับก็เอาให้หายคิดถึงที่แบบทุกคนไม่ได้เจอเราในคอนเสิร์ตแล้วกันครับ
แอบมีอะไรหวั่นๆไหมคะที่มันจะเป็นสิ่งกดดันของตัวเราเองนะตอนนี้
สิ่งกดดันเหรอครับก็คงเป็นเรื่องโชว์อะไรพวกนี้แหละครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้โชว์มาในหลายๆที่แล้วเราก็อยากจะทำในแต่ละโชว์เนี่ยให้มันมีความพิเศษมีลูกเล่นมีอะไรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทำการบ้านมาว่าเราจะทำยังไงดี ครับ
เราจะกลับมาก่อน
เห็นว่าเปิดจองบัตร30นี้
ใช่ครับผมยังไงก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับทุกๆคน
วอร์มนิ้วให้พร้อม
ใช่ครับผมฟิตนิวไว้นะครับ
เออคิดว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์การแบบบัตรหมดภายใน1 นาที
5 นาทีบัตรหมด
โอ้สาธุครับขอให้เป็นแบบนั้นนะครับผม
ไหมคะ 1 นาทีแม่เดี๋ยวนี้เออ
เออ